ทรงสละราชสมบัติขัตติยราช แรมนิเวศเสด็จประพาสนิราชถิ่น มอบพระราชภาระพระธรณินทร์ นครินทร์คันลองผ่องลำเภา
ตลอดเวลากว่าเจ็ดเดือนของการเสด็จประพาสยุโรป พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเสด็จพระราชดำเนินเยือนมิตรประเทศต่างๆ เพื่อกระชับความสัมพันธ์อันมีมาแต่ครั้งก่อน ที่อิตาลีทรงพบกับสมเด็จพระเจ้าวิกตอริโอเอมานูเอลที่สาม พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเอเลนา ส่วนที่ฝรั่งเศสทรงพบประธานาธิบดีอัลแบร์ฟรองซัวเลอบรัง นอกจากนี้ระหว่างประทับที่กรุงโรมยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักวาติกัน เพื่อทรงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระสันตะปาปา และเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงอังกฤษทรงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ในฐานะประเทศที่ทรงคุ้นเคยใกล้ชิดมาตั้งแต่ครั้งทรงศึกษาอยู่ที่นี่ สมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ห้าทรงจัดงานเลี้ยงพระกระยาหารขึ้นที่พระราชวังวินเซอร์ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติยินดี ส่วนที่เดนมาร์ก สมเด็จพระเจ้าคริสเตียนที่สิบ ได้เสด็จพระราชดำเนินมารับเสด็จถึงเรือพระที่นั่งด้วยพระองค์เอง และได้จัดงานเลี้ยงพระกระยาหารขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ ณ พระราชวังอมาเลียนบอร์ก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสขอบพระราชหฤทัยที่ได้ทรงรับรองอย่างดี จนทรงรู้สึกเหมือนเป็นพระญาติ ส่วนที่เยอรมนี แม้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งอาจมีผลให้ความสัมพันธ์ที่มีมาแต่เดิมชะงักลงไปบ้าง ทว่าการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ก็มีผลต่อการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างกันในเวลาต่อมา ดังที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาไทย ณ เมืองบาดฮอมบวก อนุสรณ์สถานอันเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรไมตรีระหว่างสองแผ่นดิน กล่าวได้ว่าการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้มีนัยสำคัญที่ได้ทรงสานต่อพระราชไมตรี ซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลก่อนได้ทรงดำเนินมา รวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นว่าแม้ขณะนั้นไทยได้เปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองแล้ว แต่ไมตรีจิตที่มีต่อกันมาแต่เดิมนั้นจะดำรงอยู่สืบไป